ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาเจอกัน อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้มด คันไฟมาสามตัวนะ คันไฟสามตัวนี้ผมจะ อ่า เหมือนจะเก็บข้อมูล นะ จะทดลองเก็บข้อมูลดู ว่า ได้มาวันแรก นะ แล้วก็ไข่ออกวันไหนอะไรยังไงนะ ผมจะตั้งเป็น เป็นเลขไปเลย หนึ่ง สอง สาม นะ ก็ มาบอกแค่นี้แหละ บอกกันแค่นี้นิดหน่อยว่า เออ ผมกำลังจะทำแบบนี้นะ เผื่อคนที่แบบ อยากจะเลี้ยงมือใหม่นะครับ เจอมานะ แล้วเราต้องทำยังไงดีนะ ผมก็ตั้งใจจะแยกนะครับ เป็นสามหลอดเลยนะ ก่อนอื่นนะครับ เราได้มาแล้วนะ ตอนแรกผมกะจะไม่ได้ทำเป็นคลิปแบบนี้นะ แต่ก็ ไหนๆละ <coughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทำใหม่เลย ก็ <coughs> เอาน้ำนะครับ <coughs> น้ำควรเป็นน้ำกินนะครับ ที่เราจะมาทำเซตเซตหลอด <coughs> ขออภัยจริง นี่นะ ณ ตอนนี้นะเมื่อก่อนผมจะใส่น้ำเยอะนะ เดี๋ยวนี้ผมจะใส่น้ำน้อยลง เพราะว่า น้ำไม่เคยหมดอ่ะ หลอดมันเละก่อนนะ ต้องต้องเปลี่ยนน้ำก่อนทุกครั้งเลยนะ ต้องเปลี่ยนหลอดตลอดนะ อ่ะ น้ำเสร็จแล้วนะ สำลี สำลีนะจ๊ะ สำลี มันไม่ค่อยถนัดนะ อ่ะ สำลี อ่า ไม้จิ้มเข้าไป ไม้จิ้มลงไปนะ ตึ๊บ อ่ะ ผมก็จะประมาณนี้นะ <coughs> เอาให้มัน ชื้นๆน่ะ ให้สำลีมันเปียกชื้นๆหน่อยๆ ไม่เอา ไม่เอาแฉะนะ มองผ่านกล้องมันก็จะเหมือนใช้แรงเยอะไปนะ โอเค เนี่ย ผมประมาณนี้นะ สำหรับคนอื่น ทำแบบไหนผมไม่รู้นะครับ สำหรับผมผมทำแบบนี้นะ คือมันไม่อยากให้มันเปียกแฉะแบบจน แฉะ เข้าใจคำว่าแฉะไหม มันจะแบบแค่แตะก็เปียกติดนิ้วมาด้วยอะถ้าเกิด ชื้นๆเนี่ยมันจะแค่แบบ โดนแตะแตะโดนมันจะแบบ ไม่มีน้ำติดนิ้วมือมา มันจะแบบแค่เหงื่อๆเออประมาณนั้นอ่ะ ก็อธิบายไม่ถูกอ่ะ <coughs> แล้วเราก็จับมดนะครับ เอามดลงหลอดนะ ตัวนี้นะกัน อ่ากล้องอุณหภูมิสูงอีกแล้ว โอเค ประมาณนี้นะ ผมก็จะเปลี่ยนสำลีเพราะไอ้ สำลีอันนั้นมันจะเล็กไปนะครับ สำลีอันนี้คือ ใช้กับหลอดนี้อันนี้เป็นหลอดพลาสติกนะครับเป็นหลอดเหมือนหลอดทดลองพลาสติกนะ ผมเอามาเอาไว้พกพานะครับติดตัวตลอดนะ มีสามหลอดนะที่ผมมี โอเคก็หลักๆก็ประมาณนี้ วิธีเตรียมหลอด นะครับแล้วก็เราก็สมควรนะครับที่จะ เอาไว้ที่มืดนะ แต่ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะ <coughs> ให้น้ำเขาด้วยน้ำหวานเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำหวานให้ก่อน ผมก็ได้เซตหลอด หลอดที่เตรียมให้น้ำมดนะผมใช้แบบนี้แล้วตอนนี้ นี่นะ ไม่ต้องใส่สำลีนะครับ เราอยากให้มันกินแค่ไหน นี่จริงๆผมก็ให้เยอะไปนะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็ให้ประมาณนี้แหละ ให้เขาไว้กินนะ แล้วก็ทิ้งไปเลย เป็นเดือนอะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย โอเค แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว เซตหลอดเสร็จแล้วครับ โอเค เดี๋ยวจะ ก้ม แน่นเกิน ถ้าบางคนไม่ได้ใส่อ่า ใส่กล่องนะ เอาไว้ที่มืดนะ ก็อยากให้เอารอเอากระดาษดำหุ้มนะ หุ้มตรงแถวๆที่เราต้องการให้เขาอยู่เนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ยหุ้มประมาณเนี้ย เขาจะได้เหมือน รู้สึกปลอดภัยนะ เห็นไหม น้ำ น้ำมันก็ไม่หกด้วย ผมไม่ต้อง ไม่ต้องมาคอย เขาเรียกอะไร เขาอยากจะกินก็เข้าไปกิน แต่ตอนนี้ผมกำลังคิด อ่า อยู่ว่าถ้าเกิดทำยาวกว่านี้แล้วก็ใส่หนอนนกเข้าไป คือเอาไอ้หลอดมาทำเป็นถาดให้มัน มันชอบดึงหนอนนกไปเลอะเทอะนะ ผมก็เลย ลองคิดหาวิธีดู นะครับ ก็ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำอีก อีกสองหลอดก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผม